กดกดเลยกดเลย
วิกเตอร์ พลังวิกเตอร์
กดกดกด เราเราเอ้ยพี่พี่จิ๋วเราอ้อมหลังดีกว่าไปทางนี้
เออเออ คาชิคาชิเราอ้อมคาชิคาชิพี่เขียวอ้อมเราอ้อมเราอ้อมเราอ้อม
โอ้พระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้าช่วย
ใครใครก็ได้ยิงกดให้หน่อย
กดต่อไปใครใครชุดชุดกดยิงกดนะชุดกดยิงกด
เอ้ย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 
เขาเห็นเรา เอาเอาตายเอาตายโคตรเร็วเขาใช้ปืนอะไรยิงวะ
กูไม่รู้
ปืนแบบไอ้เหี้ยปืนแม่งหนักแน่นเรากับไอ้เหี้ยเหมือนแม่งเอาปืนดีเอ็ม
มึงอยู่ไหนวะเอ็ก
พี มายิง
โอ้โหอะไรอ่ะโอ้ออกเกมดีกว่ามึงต่อเวลามาเพื่ออะไรวะ
อ่า เขาน่าจะ
โอ้โห ไม่เล่นเกมสองวันออกเกมดีกว่าแม่ง
เขาน่าจะทำให้เรา
ปืนเชี่ยอะไรโดนยิงสองนัดตายอะไรวะ
ขึ้น อ่าวิกเตอร์เสียใจด้วยไม่มีทางขึ้น
โอ้ย เอ้ยหน่วยกดนะหน่วยกดอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้กระสุนอะไรฮะยี่ห้ามมยิงเหรอ
ไปไป ไปเลยไปเลย
แปดแปดมมไอ้เหี้ย
ไปเลย
กดกดให้หน่อยกดกดให้หน่อยอยู่ไหนกันเนี่ย
แปดแปด ไม่ สุดสองทีตายเกินไปไหม
เดี๋ยวนะทำไมจำแผนที่กูวางมามันไม่มันใช้ไม่ได้อ่ะฝั่งกดอยู่ไหน
เพราะ เขาแรงเกินเว้ยกระสุนน่ะ
ฝั่งกดทำไมไม่กดล่ะ
กดอยู่
กดอยู่
ต่อเวลาเพื่ออะไรเนี่ย
เอา ผมค้างผมค้างขอโทษขอโทษ
ร้อนแล้วเนี่ย
อ่าสู้คนเดียวไม่ไหว
เองบุกเข้าไปคนเดียวเหรอเอ็กไอ้สัตว์
ใช่
ทำไมบุกเข้าไปคนเดียวล่ะไม่หน่วย
ผมนึกว่าผมนึกว่ามีคนเข้ามาตีแล้วไงคิดว่าเข้าตีมาแล้ว
บุกเข้าโถไปทีละคน
ไม่มีใครเข้าตีเลย
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
โอ้โห โอ้โหเหี้ย
โอ้แม่งอยู่ข้างบนหลังคาไอ้สัตว์
ไม่เข้า
ขึ้นไปได้ไงวะ